สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ อาจารย์วันดีจะพามาชม สมัยไม่มีฟันรองตัดแบบไหนนะครับ ลูกค้าตัด skinhead นะครับ สมัยไม่มีฟันรอง ก็จะใช้ หวีใหญ่นี่แหละครับ ประคองตัดเอานะครับ ประคองตัดเท่าๆกันทั้งหัวนะครับ ให้มองเสมอกันไม่ให้เห็นหนังศีรษะ เอาพอดีพอดีนะครับ ตัดแค่พอดีพอดี ถ้า ลูกค้าตัดแบบต้องการสั้นๆก็คือจมหวีนะครับ จะก็จะประมาณเบอร์หนึ่งจมหวีใหญ่ นี่จะประคองตัดเอานะครับ เวลาวางหวีก็จะวางตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะเนี่ยนะครับ อาจารย์จะขึ้นจากด้านหน้าไปหาด้านหลัง ข้างซ้ายก็จะไปเชื่อมหาด้านบน นะฮะ ด้านหลังก็เชื่อมไปหาด้านบน ข้างขวาข้างซ้ายเชื่อมหากันหมดนะครับ ข้างขวาเชื่อมไปหาซ้าย ซ้ายเชื่อมไปหาขวา หน้าเชื่อมไปหาหลัง หลังเชื่อมไปหาหน้านะครับ นะทุกช่อตัดเชื่อมกัน เวลาเราซอยผมด้วยกรรไกรก็ใช้วิธีวางหวีแบบเดียวกันนี้นะครับ ซอยสั้นเท่าๆกันทั้งหัว ใช้วิธีตัดแบบเดียวกัน นะสมัยไม่มีฟันรอง ตัด skinhead ก็จะใช้วิธีนี้แหละครับ ใช้การประคองหวีตัด จะรู้ได้ยังไงว่าเท่ากันไม่เท่ากัน เราดูที่ เวลาเรา ตักหวี ขึ้นมา จะ เอาผมที่ตัดแล้วขึ้นมาวัดกับผมที่ยังไม่ได้ตัดด้วยนะครับ ทุกครั้ง แล้วก็มาเชื่อมแล้วก็ตัดเชื่อมไปหากันนะครับ พอผมกำลังจะหลุดจากหวีก็ตัดออก ซอยสั้นเท่าๆกันทั้งหัว ก็ใช้วิธีวางหวีคล้ายๆกันนี่แหละครับ ประมาณนี้ แต่นี่เราตัดเป็น skinhead เราก็ตัดให้สั้นกว่าลึกกว่าลงไป ก็จะออกมาเป็นทรง เสร็จแล้วอาจารย์จะกันหน้าผากก่อนนะครับ กันหน้าผากกันจรก่อนที่จะมาตัดข้างล่างเป็น รองทรงสูง เป็น skinhead รองทรงหรือเรียก skin fade แต่นี่จะไม่ตัดขาวนะครับ เป็นตัด fade แรเงา อาจารย์จะตัดแค่เป็น หวีใหญ่นะครับ จมหวีใหญ่ขอบล่างสุด ก็จะเป็น skin fade แรเงา fade จะเราจะเรียก fade ขาว fade ดำได้หมดนะครับ เรียก fade ได้หมด จะเป็น fade ศูนย์จุดห้า fade เบอร์หนึ่ง fade เบอร์ศูนย์ fade ขาว ได้หมดแล้วครับ การไล่ระดับ ก็คือการตัดไล่ fade เป็นสมัยนี้เรียก skin fade fade ขาว fade ดำได้หมดนะครับ กันให้มีขอบมีเขตกันหน้าผากกันจรทิ้งไว้ก่อนนะครับก่อนที่อาจารย์จะมา ขึ้น <coughs> ด้านล่างเป็น รองทรงสูง ใช้หวีตัดหมดเลยนะครับ หวีใหญ่อันเดียวตัดจบเลยนะครับ สมัยก่อนตอนอาจารย์ฝึกตัดผมปัตเตอร์เลียนจะ เป็นตัดปัตเตอร์เลียนไม่มีไฟฟ้านะครับสมัยนั้น ที่บ้านอาจารย์เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนจะไม่มีไฟฟ้าเข้าใช้ปัตเตอร์เลียน มือนะครับ ระยะหลังมาก็จะมีไฟฟ้าเข้าจะเป็นปัตเตอร์เลียนมีสาย ก็สะดวกขึ้น แต่ล่าสุดนี้ปัจจุบันนี้เป็นปัตเตอร์เลียนไร้สายนะครับยิ่งทำให้สะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่หวีก็ยังคงใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับ หวีเล็กหวีใหญ่ยังคงใช้ควบคู่กับปัตเตอร์เลียนมาตลอด ขาดไม่ได้นะครับถึงจะจะมีฟันรอง ให้มาใช้แบบสมัยใหม่แล้วก็ยังต้องใช้หวีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น หวีก็สำคัญนะครับสำคัญมาก การตัดผม ขอบล่างสุดอาจารย์จะตัดจมหวีใหญ่เลยนะครับจะเป็นแรงเงาขึ้น วิธีวางปัตเตอร์เลียนเดินหวี เดินปัตเตอร์เลียน อาจารย์ วันดีจะเดิน ปัตเตอร์เลียนไปหามือที่จับหวีนะครับ แทบทุกครั้งนะครับจะเดินปัตเตอร์เลียนไปหามือที่จับหวี โดยส่วนใหญ่ ใช้แค่มุมปัตเตอร์เลียนแค่ นิดเดียวนะครับตะแคงเอียงซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ จะเดินรอบเดียวจบเลยนะครับ ขึ้นจากขวาจบซ้ายอาจารย์ถนัดขวาก็จะตัดจากขวาไปจบซ้าย ถ้ายังไม่สวยเราจะไม่เดินข้ามมานะครับ ตัดให้เป็นทรงไปเลยรอบเดียว ช้าไม่เป็นไรครับค่อยๆทำ ช้าๆแต่ว่าทำ รอบเดียวให้สวย เวลาตัดเราจะถอยหลังดูหนึ่งก้าวปุ๊บก่อนที่เราจะขยับเดินไปตัดช่อต่อไป เพื่อให้มองได้เห็นได้มุมกว้างขึ้นว่าสวยไหม ถ้าไม่สวยก็ก้าวเข้าไปคืนแล้วก็เข้าไปตัดต่อ ฮะขอบล่างสุดจะจมหวีใหญ่ หวีใหญ่นี่ก็มีค่าเท่ากับเบอร์หนึ่งแล้วครับปัจจุบัน ศูนย์จุดห้า ก็จะสั้นกว่าเบอร์หนึ่ง แต่ทรงนี้ที่อาจารย์ตัดที่จะใช้จมหวีใหญ่แล้วก็จบเลยนะครับ สมัยไม่มีฟันรองก็ตัดกันอย่างนี้แหละครับ ตอนกันก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนตัวใหญ่กันเลยนะครับสมัยก่อน เสร็จแล้วก็มาตามด้วยใบมีดโกน ความคมความชัดก็ อยู่ที่ใบมีดโกนนะครับต้องใช้ใบมีดโกนให้คล่อง นะ ดูนะครับเวลาวางหวีวางปัตเตอร์เลียน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่กด ไลค์กดหัวใจให้กดติดตาม กดบันทึก ขอบคุณทุกๆคนนะครับกด repost ให้ด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อาจารย์วันดีเป็นน้องใหม่ใน TikTok อยู่นะครับเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่เดือน ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับทุกคน เดี๋ยวอาจารย์วันดีก็จะมีอันไหนที่อาจารย์วันดีถนัด และทำ แล้วดูแล้วได้ประโยชน์ได้ความรู้บ้างมีเทคนิคใหม่ๆมาเพิ่มที่เพื่อนๆน้องๆเพื่อนๆช่างตัดผมหรือ <coughs> เป็นช่างแล้วถ้ายังเผื่อได้เทคนิคไปดูกันนะครับ นะเวลากัน ใบมีดโกนเวลาวางใบมีดโกนจะ มือซ้ายอาจารย์ถนัดขวามือซ้ายจะอยู่หลังใบมีดโกนตลอดนะครับ เวลาเราดึง วางเบาๆนะครับ นิ้วโป้ตัว มือซ้ายจะอยู่ที่ขอบผมตลอด อยู่หลังใบมีดโกนนะครับเหมือนเราดึงหนังยางเส้นเดียวกันนะครับ ทำมือเบาๆครับ ช้าๆเบาๆโอกาสที่จะพลาดก็มีน้อยครับ แต่ถ้าเราทำมือแรงมือหนักแล้วทำเร็ว โอกาสที่พลาดก็เยอะ ทำช้าๆเบาๆลูกค้าก็จะไม่เจ็บด้วยนะครับ ตัดผมเราจะใช้ทั้งฟันรองทั้งหวีใช้ได้หมดนะครับขอให้ทรงผมออกมาถูกใจลูกค้าลูกค้าประทับใจก็โอเคแล้วนะครับทุกวันนี้อุปกรณ์เสริมทำให้เราสะดวกสบายขึ้นเยอะ ทำให้งานเราง่ายขึ้น ใช้ให้ถูกวิธีใช้ให้เหมาะสมกับทรง ใช้อะไรตัดก็ได้ครับขอให้ทรงผมออกมาแล้วลูกค้าประทับใจถูกใจ เท่านั้นก็พอแล้วครับลูกค้าก็จะ มาอุดหนุนเราตลอดแล้วครับ เขาก็จะกล้าแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาอุดหนุนเรา ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับ เฮงๆรวยๆกันตลอดไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรีโพสต์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับ อันนี้เรียก skinhead รองทรงหรือเรียก skin fade ได้หมดนะครับเป็น fade แบบแรงเงานะครับ ร้านอาจารย์วันดีจะอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่เขาใหญ่ครับ ตรงในคลิปนี้อาจารย์จะถ่ายที่ ที่ฝึกงานของนักเรียนนะครับ อาจารย์จะมาตัดผมตรงนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ